สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราพาทุกคนทุกท่านนะคะก็ยังอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็น EP ที่สี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนพลักษณ์ผ้าไทย ไหมสุรินทร์นะคะ ศูนย์รวมผ้าไทยผ้าไหมหลากหลาย แล้วก็ ผ้าไทยยอดนิยมด้วยนะคะทุกคนนะคะอันนี้ร้าน นพลักษณ์ผ้าไทยเปิดขายอยู่ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ในวันอาทิตย์ เอ้ยวันเสาร์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า นะคะ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะก็ ตอนนี้ก็มีงานดำนะคะสำหรับใครที่สนใจงานขาวดำนะคะทุกคนก็จะมีไว้ต้อนรับ เยอะเลยนะคะทุกคน นี่นะคะร้าน นพลักษณ์ผ้าไทยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายเจ้าของร้านก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายผ้าไหมนะคะอันนี้ก็จะเป็นเสื้อดำ
เสื้อสวยๆสีดำเยอะนะคะ
เสื้อสีดำนะคะงานนี้งานเริ่มออกแล้วนะทุกคน
งานเริ่มออก
ตัวเท่าไหร่กันเนี่ย
ตัวละพันเก้าค่ะ
พันเก้า
ราคาจับต้องได้ค่ะ
อันอันนี้เป็นผ้าไหมไหม
อันนี้จะเป็นไหมผสมนะคะก็จะอยู่ราคาพันเก้า
ไหมผสม
ชุด
ชุดนี้เท่าไหร่หมดหมดชุดนี้เท่าไหร่คะ
ทั้งชุดนี้เอ่อสามพันห้าค่ะ
สามพันห้านะคะทุกคนสามพันห้านะคะมีที่นพลักษณ์ผ้าไทยนะคะก็ต้องต้องใส่ขาวดำก็คงจะเป็นปีนะคะทุกคนเนาะสนใจก็มาได้แบบธรรมดาก็มีเนาะหนูเนาะ
ค่ะ
เนี่ยแบบเสื้อธรรมดา
เป็นป้ายนุ่งกับนุ่งเป็นป้ายเลื่อนตะขอก็มี
อืม นะคะเรื่องต่อขอก็มีนะคะ ผืนนี้เท่าไหร่นี่ผืนนี้
ตัวผืนนี้สามพันเก้าค่ะ
สามพันเก้านะคะทุกคนนี่นะคะงานงานดำนะทุกคนเนาะ นี่นะคะ สวยงามไหมคะ เนี่ยนพลักษณ์ผ้าไทย ผ้าไหมสุรินทร์นะคะทางเพจนพลักษณ์ผ้าไทยได้เลยนะคะ ก็อยู่ตรง
หลังห้างเพชรเกษม
หลังห้างหลังเพชรเกษมพลาซ่านะคะสุรินทร์นะคะทุกคน
อยู่เยื้องๆร้านเดอะโบค่ะ
ยังร้าน ใช่แล้วก็อ่า ลักบาร์เบอร์นะตะข้ามลักลักบาร์เบอร์นะคะทุกคน นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นชุด ชุดดำชุดละมองธรรมดาชุดปกตินะคะ
มีหลากหลาย
หลากหลายนะคะทุกคน นี่
ชุดออกงาน
ชุดออกงานนะคะ คงต่อไปงานตักบาตรก็คงจะมีแต่สีดำแหละ ยังผ้าถุงสีดำอยู่บ้านยังไม่ได้เอามาเลย
ต้องเอาออกแล้วต้องไปปลดถุงแล้วตอน
ต้องไปหาผ้าถุงแล้วนี่ อืมจะไปหา เสื้อเสื้อมีแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะคะก็เจ้าของร้านนะคะทุกคน
ที่เผลอน่ะ เชิญที่ร้านได้นะคะ
อืมที่ร้านก็มีเปิดบริการตลอด
หน้าร้านค่ะ
รับตัดชุดผ้าไทยชุดแสกนะคะ มากมายเลยนะคะชอบชุดไหนชอบเป็นกางเกงนะคะเป็นเสื้อเป็นกางเกงอันนี้โอ้ อันนี้เป็นลายอะไรอ่ะ
อันกลมค่ะ
อ๋อลายอันปลมค่ะทุกคน ชุดเกรดสวยมากเลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจับภาพสวยๆก่อน โอ้สีแดง สีแดงสวยมากค่ะทุกคนสีแดงสวยมากนะคะแต่ว่าช่วงนี้เขามีงานดำด้วย ไม่เป็นไรนะงานงานดำใช้เฉพาะวันนะทุกคนเออ นะคะอันนี้ก็จะเป็นงานมงคลนะคะต่างๆนะคะ นี่นะคะ สวยงามไหมคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันฝั่งนี้จะเป็นชุดแสกนะคะทุกคน ชุดดำ ผืนขาวก็มีนะคะทุกคน สีขาวก็ใส่ได้เนาะขาวกับดำ เนี่ย นพลักษณ์ผ้าไทย ไหมสุรินทร์นะคะ มีหลากหลายมากมายให้เลือกมากมายเลยนะคะไม่เป็นชุดธรรมดาชุดแสก เป็นไหมเป็นผ้าธรรมดาผ้าพื้นนะคะมีให้เลือกนะคะ งานเขาอยู่ตรง เออ
มาบังไม่คากีโซ
อืม
ตีเจ็ดแม่เป็นก็เอาต้มไหน
ชุดเขา สวยๆลายตะขอด้วยนะทุกคน โอ้
ตัวใหญ่นะคะ
คล้ายลายราชภัตตาภรณ์เลย อ่ะ นี่ลายพระราชทาน นะคะสวยงามจริงๆนะคะทุกคน นี่มีหมวกมีกระเป๋าจำหน่ายมากมาย สนใจก็หาเลือกได้เลยนะคะ ทุกคนก็มา เยอะนะคะทุกคน
มันเต้คนจะเป็นคำบาน มันเต้มันตุกตุกเต้นี่นะ
<laughs>
เต้ ไม่ได้ตรงนี้ไม่ใช่เลย
สวยสวย เก็บบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็ทุกอาทิตย์นะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์เราก็มาเลือกได้นะคะ เปิดหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะหลากหลายให้เลือกมากมายนะทุกคน นพลักษณ์ผ้าไทยไหมสุรินทร์นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พามาชมมารีวิวร้านนพลักษณ์ผ้าไทยนะคะ ตลาด นัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะก็มาวางทุกๆวันเสาร์อยู่ตรงจุดนี้นะทุกคน สามารถมาเลือกชมกันได้เลยนะคะ
กัดเราแต่หุ่นกินเนาะ
อันนี้ชุดดำนะ ผ้าไหมดำ นะ
ตัวนี้ห้าพันเก้า
งาน ยี่สิบตัวตัวนี้เหรอ
นี่បានទេបងមើលដេញថាមិនបានទេតែសពុតនេះល្អណាស់
ลูกทอง
ไม้แขวนสวยๆ <laughs> นี่เหมือนคนขายนี่ไม้แขวนสวย
หุ่นเขาดี
นี่ไม่หุ่นคนสวยเนาะ
อืมใช่ ค่ะเพื่อน เอฟ ซี ช่องตอนรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราก็พารีวิวร้านนพลักษณ์ผ้าไทยผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ในตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้เป็น อี พี ที่สี่นะคะทุกคนก็ต้องขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ สนใจผ้าไหมก็ทักทางเพจนพลักษณ์ผ้าไทย ไหมสุรินทร์ได้เลยนะคะ แล้วก็หรือว่าจะสนใจที่ร้านหลังโรง เอ่อ ห้างเพชรเกษมพลาซ่าสุรินทร์นะคะ ก็ไป ติดต่อกันได้เลยนะคะ เปิดทุกวัน เก้านาฬิกาถึง เอ่อ สิบแปดนาฬิกานะคะ สิบเก้านาฬิกานะคะ เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาทุกวันนะคะ ที่นพลักษณ์ผ้าไทยนะคะ ก็ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ต้องขอบคุณร้านนพลักษณ์ผ้าไทยที่อนุญาตให้เราได้รีวิวในวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อน เอฟ ซี ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ